นี่คือสี่ข้อคิดที่จะช่วยให้คุณพูดให้กำลังใจตัวเองในวันที่ต้องการแรงผลักดัน หนึ่ง ฉันทำดีที่สุดในแบบของฉัน ทุกความพยายามที่เราทำมีคุณค่าอย่าลืมชื่นชมความพยายาม และความทุ่มเทของตัวเองแม้ผลลัพธ์อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ความก้าวหน้าคือสิ่งที่สำคัญ สอง ฉันแข็งแกร่งกว่าที่คิด ชีวิตมักท้าทายเราแต่การเผชิญหน้ากับความยากลำบากทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอย่าลืมเตือนตัวเองถึงความสามารถ และความอดทนที่มีอยู่ สาม ฉันสามารถเรียนรู้และเติบโตจากทุกประสบการณ์ ทุกความผิดพลาดหรือความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้การมองสิ่งต่างๆ ในมุมบวกจะช่วยสร้างความมั่นใจและพัฒนาในระยะยาว สี่ ฉันควรเชื่อในตัวเองแม้คนอื่นไม่เชื่อ การให้กำลังใจตัวเองเริ่มจากความเชื่อมั่นในความสามารถของเราแม้ว่าคนอื่นอาจสงสัย แต่เรารู้จักตัวเองดีที่สุด และควรเชื่อในศักยภาพของเราเสมอ การพูดให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นใจ และช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างเข้มแข็ง